นกสามตัว ไหนบินยังไง นกอ่ะ นกสามตัว ไหนบินยังไง นกอ่ะ นกสามตัว วิววิว นกร้องหน่อยนกเอานกร้องหน่อย วิววิว นกบิน วิวบอกเลยตาเล่ดูนกหน่อย นกจะบินไปแล้วนะ วิววิววิว นกพลอย นกพลอยมานี่ นกพลอยมานี่มายืนนี่ มายืนตรงนี้นกพลอย อยู่กับน้องอ่ะ เอานก วิวตาดิวตา ให้จักรจี้เขา
เจ๊จับก็กินให้หนูหน่อย
อ๋อ อาจักรจี้นกบินนกบินกันนกจักรจี้ เอานก นกเอาเสียงทำเสียงกบมาดิ
โอ้
อบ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 
อามาแม่
ทำอย่างนี้เหรอลูกอ๋อทำอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่
พารถ
อ๋ออย่างพี่พลอยทำอย่างนี้ใช่ไหม อบ อบอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ มีบ้านเลย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
พี่แตน
จ๋าแล้วเต่าล่ะคะเต่าทำยังไง เต่า <laughs> เต่าพี่พลอยเต่าเต่าเพชร
น้ำเลือเป็นไง
อ๋ออันนี้อะไร อันนี้อะไรงูเหรอ อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอ อ๋อใช่
หม
แลู้วกระต่ายทำยังไง นี่กระต่ายหันหน้ามาให้ยายดูหน่อยกระต่าย กระต่ายกระต่าย
อาจารย์ไปแล้วนะ
ไหนลูก อ๋อนี่กระต่าย
เจ๊เจ๊ชอบดูที
กระโดดดูสิ อันนี้เหรอกระต่ายเออกระต่าย ปุ้ง
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
อ๋ออุ้มหนูหน่อยสักครู่นะ
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
เอาสักครู่นะอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
อ่ะอ่ะอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
จะอุ้มเลย
อุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
ที
อุ้มชีชี
ดีดี
อุ้มดีๆเหรอคะแป๊บหนึ่งนะคะ ดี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 ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อาจารย์
สองสาม เฮ้ย
นกสามตัว ไหนบินยังไงนกอ่ะ นกสามตัว ไหนบินยังไงนกอ่ะ นกสามตัว วิววิว นกร้องหน่อยนกเอานกร้องหน่อย วิววิว นกบิน วิวบอกเลยตาเล่ดูนกหน่อยนกจะบินไปแล้วนะ วิววิววิว นกพลอยนกพลอยมานี่ นกพลอยมานี่มายืนนี่ มายืนตรงนี้นกพลอย อยู่กับน้องอ่ะนก ให้จักรจี้เขา
จับก็กินหนูหน่อย
อ๋อ จักรจี้นกบินนกบินกับนกจักรจี้ นก เอาเสียงทำเสียงกบมาดิ
โอ้
อบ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 
มาแม่
ทำอย่างนี้เหรอลูกอ๋อทำอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่
พารถ
อ๋ออย่างพี่พลอยทำอย่างนี้ใช่ไหม อบ อบอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ มีบ้านเลย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
พี่แตน
จ๋าแล้วเต่าล่ะคะเต่าทำยังไง เต่า <laughs> เต่าพี่พลอยเต่าเต่าเพชร
น้ำเลือเป็นไง
อ๋ออันนี้อะไร อันนี้อะไรงูเหรอ อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอ อ๋อใช่
หมู
แล้วกระต่ายทำยังไง นี่กระต่ายหันหน้ามาให้ยายดูหน่อยกระต่าย กระต่ายกระต่าย
อาจารย์จะล้างหนัง
ไหนลูก อ๋อนี่กระต่าย
จะเป็นข้าวดูที
กระโดดดูสิ อันนี้เหรอกระต่ายกระต่าย ปุ้ม
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
อ๋ออุ้มหนูหน่อยสักครู่นะ
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
เอาสักครู่นะอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
อาจารย์อุ้มหนูหน่อย
อ่ะ อุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
จะอุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อยอุ้มหน่อยหน่อย
ที
อุ้มชีชี
ดีดี
อุ้มดีๆเหรอคะแป๊บหนึ่งนะคะ ดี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 ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อาจารย์
สองสาม ทีม